สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เป็นวันที่สิบสามสายขยันเป็นจังใดมื้อวาน ฮานอยแตกสนั่นหวั่นไหวอยู่ไข่เนี่ยอยู่หมู่บ้านพ่อแม่พี่น้องเข้าคนละรอบสองรอบอยู่ อย่างล็อกกิ๊กพารวยคนสวยใจดีเนี่ยก็เข้าไปสองรอบ รอบกาชาด เข้าไปรอบกาชาด เข้าตัวใดล่ะคือจังเป็นโอ้ หาสองสองหาล่างพ่อแม่พี่น้องไปเขียนของเพิ่นคือเลขหนึ่งนี่ก็เลยงงเข้าตัวใดว่าซั่น บนออกสองสองหนึ่งนะคะรอบกาชาดล่างออกห้าสองเข้าไปที่ห้าสองสองห้า แล้วยังบ่แล้วมารอบปกติห้าสองสองห้ามาอีกแต่เข้าตัวกลับคือเก่าแต่เข้าตัวเน้นตัวจั่ว สองรอบในสองห้าห้าสองเกือบแตกสามตัวของเท่านี้ของเพิ่นเป็นเลขสามเนาะ เอามื้อนี้ผู้ใดสิตามตัวของล็อกจิกพารวยคนสวยในซอยโอ้คนสวยใจดี มาไปต่อตามติด ขึ้นหน้าปกหน้าจอหลายมือละตัวนี้บ่แม่นบ่เมื่อวานนี่ก็ขึ้นติ ของฮานอย ของเพิ่นกำลังเดินดีกำลังฮอตพ่อแม่พี่น้องมาไปต่อ อ้าวใครจะตามล็อกกิ๊กพารวยวันนี้ ล็อกกิ๊กพารวยคนสวยใจดีให้มารูดสี่นอยถึงห้านอยเก้ากับหนึ่งสองตัวสี่หาง เก้าศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง เบิ้ลจะเป็นเก้าเก้าสองตัว เออสามตัวสามหาง เก้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่ เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเก้าหนึ่งศูนย์แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของล็อกจิกพารวยแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณล็อกจิก พารวยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ผู้ใดอยากเบิ่งรัฐบาลไทยสูตรมาดาม มาดามปล่อยสูตรเมื่อวานนี่ไปเบิ่งทางช่องล็อกเออสร้างช่องอันเซียนหนุ่มเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อล็อกจิกเพิ่นมาเอาเมื่อวาน อยู่ทางช่องเซียนหนุ่มนะคะรัฐบาลไทยปล่อยสูตรรัฐบาลไทยเมื่อวานนี่เพราะว่าใกล้แล้วเนาะ ใกล้แล้วอ่ะฝากช่องเพิ่นไว้นำแน่ของเซียนหนุ่มเนาะพิมพ์คำว่าเซียนหนุ่ม Channel ก็สิเห็น เซียนหนุ่มยืนกอดเอิกอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องใส่เสื้อสีชมพู เข้าไปกดติดตาม เพราะว่าของเพิ่นสิมีแต่รัฐบาลไทย ของทางช่องเซียนหนุ่มเนาะ อ่ะ เมื่อวานเพิ่นมาสัมภาษณ์ เอาให้ไปแล้ว เพราะว่ารัฐบาลไทยเดินดีมากเลย เลขเด่นประจำวันถือว่าใช้ได้เดินดีทั้งจับคู่กับเขาพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นจับคู่เขาดอกกอดข้อกันมา อันผู้ใดติดตามอยู่กับไปทางนั้นได้เนาะ เพราะว่าทางช่องของเอ่อมาดามคำนวณชาแนลบ่ได้ให้สูตรพ่อแม่พี่น้องมีแต่ลงให้เลยเนาะ แต่ว่าทางเซียนหนุ่มช่องเซียนหนุ่มแจกสูตรให้เพิ่น อาไผสิไปกับเลขมีที่มาบัดนี้เลขมีที่มาก็ได้ไปสองรอบได้เมื่อวาน ห้าสองสองห้าคือกัน เข้าแบบเดียวกันกับล็อกจิกแต่ว่าบ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะมื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองไปใหม่ตามติด อย่ากระพริบสายตาหันผู้ใดสิไปกับเลขมีที่มา เลขมีที่มาให้มารูด สี่หน่วยถึงห้าหน่วย เก้ากับหนึ่งสองตัวสี่หาง เก้าห้าเก้าหกหนึ่งห้าหนึ่งหก เบิ้ลก็จะเป็นเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสามตัวสามหาง เก้าหนึ่งห้าโอ้หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าหนึ่งสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่เก้าห้าเก้าหกสามตัวเน้นสองหาง หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าหกทับหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาแล้วไปต่อเป็นของ เลขลับนางฟ้าเอาคือพากันไปแต่ สองห้าห้าสองแต่บาทนี้ นะ ทั้งสามเสี้ยนตัวนี้ เลขลับนางฟ้าก็ไปอันเดียวกันพ่อแม่พี่น้อง สองห้าห้าสองปาดผู้ใดตามของไผได้หมดตัวนี้สองรอบเลย ตามของไผก็ได้ตัวนี้สามเสี้ยนแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่เบิ่งว่าสิมีเสี้ยนใดอีกว่าสองห้าเมื่อวานเพราะว่าสองห้าห้าสองเข้าสองรอบเข้ารอบกาชาดแล้วก็เข้ารอบปกติเนาะ อ้าวของรับนางฟ้าก็คือกันแต่ว่าบ่ได้เข้าตัวเน้นตัวจอเข้าตัวกลับคือกันสองห้า ห้าสองที่เพิ่นออกเนาะ เพราะว่าสามห้าสอง อ่ารอบปกติ แล้วก็สองศูนย์ล่าง รอบกาชาดสองสองหนึ่งบนล่างออกห้าสองเข้าไปทั้งสามพันสามคนมื้อนี้ตามใหม่มื้อนี้คงสิให้คนละตัวอยู่มั่งมื้อนี้เนาะว่าจังไดไปพร้อมกันอีกบ่ เลขลับนางฟ้าให้มารูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วย สามกับศูนย์โอแปดกับศูนย์สองตัวสี่หาง แปดสามแปดสี่ ศูนย์สามศูนย์สี่เบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดศูนย์ศูนย์สามตัวสามหาง สามตัวสามหางก็จะมีแปดศูนย์สาม แปดศูนย์สี่ แปดแปดศูนย์ สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ศูนย์สาม ศูนย์สี่ สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวแปดศูนย์สี่ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซ่องสุวรรณเนาะค่ะเนาะของซ่องสุวรรณเขารอบ วี ไอ พี พ่อแม่พี่น้องค่ะ ไปรอบ วี ไอ พี เก้าหนึ่งตรงๆตัวเน้นตัวเจาะผู้ใดเป็นแฟนคลับซ่องสุวรรณจับตามองมื้อนี้ เข้าไปรอบ วี ไอ พี มื้อนี้ตามใหม่ตามติด ซองสุวรรณให้มารูดสี่หน่อยถึงห้าหน่อยศูนย์กับสอง สองตัวสี่หาง ศูนย์หกศูนย์เจ็ดสองเจ็ด สองหก เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์สองสองสามตัวสามหาง ศูนย์สองเจ็ดศูนย์สองหกศูนย์ศูนย์สองสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สองหก สองเจ็ดสองเจ็ดแล้วก็สองหกเนาะสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวศูนย์สองหกโอ้ยเบาคักเนาะมาดาม อันบ่ทันตื่นตีกาแฟสองแก้วแล้ว ตีสี่ตีห้าซุมื้อพ่อแม่พี่น้องตีสามจะแม่งลูกมื้อ หาลางมื้อก็ตีสอง อ่ะ สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวพ่อแม่พี่น้องคะศูนย์สองเจ็ดแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของสองสุวรรณแล้วไปต่อเป็น ของแมวน้อยนำโชคก็ได้ไปคือกันโอ้ ผู้ใด ผู้ใดไปฮานอยเมื่อวานหมานสุคนเนาะ หมานทุกคนแมวน้อย บ่แม่นแมวน้อยเด้อหมู่บ้านนี่แมวนำโชคว่าซั่นมื้อนี้จังค่อยเป็นแมวน้อยนำโชคพ่อแม่พี่น้อง แมวนำโชคเข้าไปรอบ วี ไอ พี เก้าหนึ่ง ตรงๆแต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะมื้อนี้ไปไม่ตามต่อตามติด ผู้ใดเป็นแฟนคลับแมวน้อยนำโชคแมวน้อยนำโชคให้มา รูดสี่น้อยถึงห้าน้อยสองกับหกสองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมีสองสี่สองห้า หกสามหกสี่ ตัวกันสี่สี่สามตัวสองหาง สี่สองห้าสี่สี่เอ้ยสี่สองห้า สองสองสี่ สองตัวเน้นไปสองหางเน้นที่สองรูดที่สองเน้นไปที่สองสี่สองห้า อ้าวเน้นไปสามหางขอโทษขอไว้เน้นไปที่สองสี่สองห้าแล้วก็หกสามสามตัวเน้นเมื่อไรพ่อแม่พี่น้องมีสองหาง สี่สองห้าสองสองสี่แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของแมวน้อยนำโชคกับขอบคุณขอบคุณ แมวหน่อยน้ำโชคได้ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่าต่อไปเป็นของดารามาดามก็ได้ไปน้ำมูอยู่พ่อแม่พี่น้องแต่ว่าไปตัวกลับบ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ อันผู้ใดเป็นแฟนคลับก็สิได้ทึนขึ้น <laughs> มื้อนี้ไปไหมมีสิพูดตามบ่มื้อนี้ เขาไปรอบ วี ไอ พี เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเข้าตัวกลับแต่ว่าเน้นให้รอบพิเศษเด้ของดารามาดามว่าบ่ไปรอบพิเศษไปรอบ วี ไอ พี มื้อนี้สิเป็นจังใดมื้อนี้มื้อนี้สิไปรอบพิเศษบ่คุณมาดามเน้นรอบพิเศษเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่ะไผสิตามของมาดามมื้อนี้ไปต่อตามติดมาดามให้วันนี้รูดสี่นอยถึงห้านอยหกกับแปดสองตัวสี่หางหกแปดหกเก้าแปดเก้าแปดศูนย์เบิ้ลก็จะเป็นหกหกแปดแปดสามตัวสามหางหกแปดเก้าหกแปดศูนย์หกหกแปดสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่หกแปดแปดเก้าสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวหกแปดเก้าแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครไปต่อเป็นของเซียนหนุ่มพ่อแม่พี่น้องของเซียนหนุ่มไม่ไปวันนี้วันใหม่ไปไม่ตามต่อตามติดคิดว่าบ่ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องกันฮะอันเบื้องให้เพิ่นบ่ทวนที่ก็ขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดเป็นแฟนคลับเพิ่นเด้อหาลังเทียนน่ะของเพิ่นเข้าก็ว่าเพิ่นบ่เข้าอ่ะวันนี้เซียนหนุ่มให้มารูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วยเจ็ดกับแปดสองตัวสี่หางเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์แปดเก้าแปดศูนย์เบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดแปดแปดสามตัวสามหางเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่แปดรูดที่แปดเน้นไปที่แปดเก้าแปดศูนย์สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเจ็ดแปดศูนย์แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของเป็นของช่อเชษใช่พ่อแม่พี่น้องอากราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของซอเชษชัยหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อก็ไม่ไปวันนี้ไปใหม่ตามติดชอเชษชัยให้มารูดสี่หน่วยถึงห้าหน่วยสี่กับสองสองกับสี่สองตัวสี่หางสองสี่สองห้าสี่สี่สี่ห้าเบิ้ลก็จะเป็นสองสองสามตัวสามหางสองสี่สี่สองสี่ห้าสองสองสี่สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่สี่รูดที่สี่เน้นไปที่สี่สี่สี่ห้าสามตัวเน้นสองหางสองสี่สี่สองสี่ห้าแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยกราบขอบคุณขอบคุณชอเชษชัยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปคลิปต่อไปจะเป็นของเล่าวสามัคคีพ่อแม่พี่น้องของดารามาดามเดินต่อเดินติดรอติดตามชมสามงวดติดแล้วก็ของล็อกจิกพารวยก็เหมือนกันเนาะ อ่ะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะฮานอยคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ